โอ้ย ตื่นขึ้นมายามเช้า บรรยากาศบ้านข่อย สั่งว่าเป็นมืดอึมซึมแท้น้อพี่น้องเอ้ย เป็นบ่ลืดถืดเท่า เป็นบ่โล่งโทงเทง มันเป็นย้อนว่าอิหยังเมืองในหมอกตัวนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เอาบรรยากาศอึมครึมยามมื้อเช้ามาฝากมาต้อนโลกของเผิ่ง พาพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแล้วเป็นอึมซึมอยู่ว่าสิมานึ่งข้าวก็คือเป็นจั่งซี้ซั้นนี่สิบ่เป็นตานอนต่อซะบ่ แหน่ตะเว็นขึ้นแดงจึ่งครึ่งหม้องมืดก็มืด พู้นน่ะปกคลุมด้วยเมฆหมอก ยามมื้อเช้า พู้น มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย มาสร้างเป็นจั่งซี้ <laughs> หน้าก็บ่ได้ล้าง พาย่างเบิ่งความมืดอึมครึม อึมซึมอึมซึมออกกำลังกาย ยามมื้อเช้ากับบรรยากาศ มืด หมอกอายหมอกอายฝน บ่มีฝนตกดอกพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนตกกับ พู้นน่ะมืดตึ๊บเลยบัดนี้ เราสิไปไสได้บัดนี้เอ้า อันนี้ภูอยู่ทางหน้าบ่เห็นเลยเหลียวบ่เห็น เลยพาพี่น้องย่างเบิ่งเลยพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าๆ บรรยากาศน่าเสีย <laughs> เสียการทรงตัว พู้นน่ะพู้นหนาตึ๊บมาแล้ว ทางพี้ มืดตึ๊บ เอ้า เบิ่งหั้นอยู่ดีๆไปแล้วบัดนี้ไปแล้วบ่เห็นแล้วว้าย สองนาทีไปแล้วมืดตึ๊บเลยบัดเอาเอา ใส่ละเฮือนข่อยบัด เมฆหมอกมาบังเพิ่นว่า นั่นนั่นเสียแล้วภูลูกนี่เสียแล้ว หน้าบ้านพ่อใหญ่เผิ่งเสียแล้วภูหน้าบ้านพ่อใหญ่เผิ่งอันตรธานไปแล้วนั่น มาแล้วพี่น้องเอ้ยเสียแล้ว หนาวซั่นเด้บัด นอนห่มผ้าเบิดคืน อากาศหนาวหลาย อื้อเบิ่งนี่ ใกล้เสียแล้ว ใกล้สิหายแล้ว พ่อใหญ่เผิ่งขี่จักรยานได้มื้อนี้ คุณ ลูกนี่หายแล้ว ทำดอกบัวบาน อยู่นี่ หายไปในพริบตา ย้อนว่าหมอกข้างนี้แสงถ้ำวัดถ้ำแสงถ้ำ นี่วัดถ้ำพระเจาะเห็นพ่อเล่นล่าง คุณ อันนี้ผาน้ำเที่ยงครับพี่น้อง บ้านผาน้ำเที่ยงตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น บ้านโลกของเผิ่งนี่ละ ไผมาเยี่ยมมายามย่ามนี่หนาวนะจะบอกให้ <laughs> พืชผลเกษตรนกเป็ดน้ำถ้ำผาเจาะเลาะดงลานสงกรานต์แก่งตู้ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ดอกไม้กุหลาบงาม ประจำถิ่นบุ้ยแต่งไป คำขวัญพญาเผิ่งกระได โลกของเผิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นขึ้น บรรยากาศขมุกขมัว ขมุมขเมา ปูน หน้าบ้านพญาเผิ่งอยู่ทางพุ่นละ เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่ง หนาตึบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาเบิ่งบรรยากาศงามๆยามมื้อเช้า สวยงามตามท้องเรื่อง ภูเขาหายภูเขาเสียเรียบร้อย หายไปจ้อย แม่นบ่เห็น <laughs> ดวงตะเวนกำลังขึ้น สีทองแสงอาราม ธรรมชาตินี่เนาะจังแม่นสวยงามภูเขาเสียเรียบร้อยผาน้ำเที่ยงนั่น ก็สิจมหายซะแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ใกล้สิไปแล้ว ทั้งนี้หายไปหมดแล้ว หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูก กลืนด้วยไอหมอกยามมื้อเช้า หนาวหนาวมาอีกแล้ว เริ่มแล้วเด้บัดเริ่มมาแล้ว ผู้ลูกนี่กำลังสิหายไปแล้ว หายไปแล้วพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งบ่พอจักนาทีแล้วนี่เสียแท้ หมดแล้ว หมดแล้วถือกลืนด้วยไอหมอกแล้ว ล้อมรอบด้วยภูเขา ในอ้อมกอดของเราผู้เลว นาน เสียแล้ว ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เสียแล้วหายกึบ พี่น้องยังมาเยี่ยมมายามพญาเผิ่งก็มาเด้อสิพามาเบิ่ง เฮ้ยผู้น่ะหายแล้วหายเรียบร้อยแล้วพูน หายแล้วครับหายแล้ว ดอกบัวงาม กำลังดอกบัวพ่นน้ำ แต่ว่าภูเขา ไปไปแล้วครับ เรียบร้อย เสียแล้ว ภูเขาเสียแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เผิ่งเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ครับ ไมโลกของเผิ่งให้ พี่น้องได้เบิ่งความสวยงาม หมอกปกคลุมยามมื้อเช้าภูเขาก็หายจ้อย จักเสียไปไสแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น หาพี่น้องเบิ่งแล้ว ขอบพระคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนานไปแล้ว หนาตึบบังหัน ไปหาหนึ่งเขาได้พี่น้องบัดนี้ ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงซุ่มเย็นซุ่มเย็น